สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเต๊ะอมตะพระเครื่อง VIP นะคะพี่จ๋าเอ่อพอดีว่าหนูจะมาไลฟ์แทนแฟนนะคะพี่นะช่องนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์เองเลยนะคะ แทนแฟนไปเลยนะคะ เพราะว่าแฟนหนูทำงานนะคะ ไม่มีเวลามาลงไลฟ์นะคะ หนูเลยมาไลฟ์แทนนะคะพี่นะอ่าสำหรับคลิปวันนี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบห้านะคะ มีราคาองค์ละสามร้อยกับสี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะ มีราคาสามร้อยกับสี่ร้อยบาท มีทั้งหมดสามสิบองค์ด้วยกันนะคะ ยังไงพี่ๆก็ค่อยเลือกรับชมนะคะ ถูกใจองค์ไหนค่อยโทรมาปิดกับน้องนะคะพี่ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าเก่าสามารถติดต่อช่องทางเดิมได้เลยนะคะ พี่จ๋า เดี๋ยวแฟนหนูจะเป็นคนรับสายตอบไลน์เองนะคะพี่นะ นะคะ อาจจะอาจจะรับสายช้านิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาทำงานด้วยนะคะ อ่านี่นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สนใจโทรศูนย์หกสามสามหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าสองนะคะ หรือแอดไลน์ได้ตามเบอร์โทรได้เลย หรือสแกนคิวโตเอ่อเอาโค้ดตรงนี้ก็ได้นะคะ พี่ๆมันจะเด้งให้พี่เพิ่มเพื่อนเลยนะคะ นี่นะคะ สามารถติดต่อได้สองช่องทางเลยนะคะพี่ อ่าวันนี้มีสามสิบองค์ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งนะคะ อ่ารายการที่หนึ่งเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิม องค์ที่หนึ่งค่ะ อันนี้ใต้ฐานเขานะคะต่อไปชมองค์เอ่อรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นตะกรุดสามดอกนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ พี่น้องลืมบอกราคานะคะ นี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ กับ อันนี้น้องไม่ทราบเหมือนกันนะ ตะกรุดอะไรนะคะ ชื่อเขาไม่ได้บอกนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ตะกรุดสามดอกเอาไปในราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ นี่นะคะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปชมรายการที่สามเป็นเหรียญพระธาตุพนมนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์ที่สาม ต่อไปชมองค์ที่สี่ องค์ที่สี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณ ยังอยู่องค์ละสามร้อยบาทอยู่นะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ วัดบ้านไร่ รายการที่สี่จ้ะ ต่อไปชมรายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ ชมใต้ฐานนะคะ รายการที่ห้าเลย ต่อไปชมรายการที่หก เป็นหลวงพ่อทวดหลังไอ้ไข่นะคะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังเขาเป็นไอ้ไข่นะคะ รุ่นแรก ต่อไปชมรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นแหวนนะคะ หัวพลอยนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ พี่สนใจองค์ไหนแจ้ง อี พี แจ้งรายการแต่ละองค์ที่พี่จะรับมาได้เลยนะ แหวน สิบแปด เค นะคะ นี่เลย ด้านข้างเขาเป็นมังกรนะคะ ล้อม ล้อมเพชรนะคะ รายการที่เจ็ด ต่อไปชมรายการที่แปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะ ฐานค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่แปด ต่อไปชมรายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ไอ้กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปน้องยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปชมใหม่ๆนะคะ ช่องนี้น้องจะมาไลฟ์แทนแฟนเลยนะคะพี่ๆนะ สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ อ่าหลวงพ่อไปวัดกำแพงองค์ที่เก้า ต่อไปชมองค์ที่สิบ เป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่แค่สามร้อยบาทนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยหกสิบห้านะคะพี่ ก่อนจะทักมาปิดกับน้องอย่าลืมแจ้ง อี พี แจ้งรายการที่พี่จะรับด้วยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบ ต่อไปชมรายการที่สิบเอ็ด เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเป็นลายฉลุนะคะพี่ สนใจองค์ไหนติดต่อน้องได้เลยนะคะ โทรสายด่วนหรือแอดไลน์ก็ได้นะคะพี่ เดี๋ยวแฟนน้องเนี่ยจะเป็นคนตอบเองนะคะ เป็น เป็นคนรับสายนะคะพี่นะ อาจจะรับสายช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าแฟนเขาทำงานด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่เขาก็จะรีบตอบพี่นะคะ อ่า หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมลายฉลุนะคะ รายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อรอห้านะคะ ด้านหลังนะคะ เหรียญฉลุหลวงพ่อรอห้าองค์ที่สิบสอง อ่า รายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จจ้ะ ด้านหลังนะคะ อ่า ต่อไปรายการที่สิบสี่เป็นท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะพี่ ค่าจะส่ง ไอ้ค่าจะส่งนะคะ พี่ๆท่านใดสะดวกโอนจัดส่งให้ฟรีนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางบวกค่าส่งเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ ท่านอาจารย์เอี่ยมองค์ที่สิบสี่ ต่อ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นหลวงปู่มหาศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบห้า ต่อไปชมรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเป็นพระพุทธชินราชหลังพระนเรศวร นี่นะคะ ด้านหลังเป็นพระนเรศวรแบบนี้นะคะ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเต่าหลวงพ่อหลิววัดไทรทองพัฒนานะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบแปด อ่า ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเป็นพระพรหมหลวงปู่ดู่นะคะ รายการไหนภาพเบลอภาพไม่ชัดแอดไลน์หาน้องขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ พระพรหมหลวงปู่ดู่รายการที่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบเป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ เอ่อ พุทธศตวรรษนะคะ ลายฉลุ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อคล้ายนะคะ วาจาสิทธิ์ ราคาสี่ร้อยบาทจะเริ่ม เอ่อ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะคะ นอกเหนือจากนั้นราคาสามร้อยบาทนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดถึงรายการที่สามสิบราคาสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อทองมาวัดสว่างทาสีนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปชมรายการที่ยี่สิบสาม เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จจิตรลดา นี่นะคะ ชอบองค์ไหนติดต่อหาน้องได้เลยนะ ก่อนจะทักมาปิดกับน้องก็อย่าลืมแจ้ง อี พี แจ้งรายการด้วยนะคะ รายการที่เท่าไหร่ อ่า องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปชมรายการที่ยี่สิบหก เป็นเสือหลวงพ่อเรือนวัดคลองด่านนะคะ นี่นะคะ ราคาอยู่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ เสือหลวงพ่อเรือนวัดคลองด่าน รายการที่ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ พร้อมสร้อยข้อมือรูปประคำนะคะพี่ นี่นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจสามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะพี่จ๋า นี่นะคะ ด้านหลังเขาค่ะ พศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้รายการที่ยี่สิบแปดต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า เป็นเจ้าสัวหลวงอ่าโทษทีนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่เมื่อกี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดเนาะน้องบอกผิดนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พร้อมสร้อยข้อมือรูปประคำเหมือนกันนะคะพี่ นี่แบบนี้เลยค่ะน้องย่อยดู หากพี่คนไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะพร้อม นี่นะคะพร้อมแพ็คของจัดส่งให้นะคะวันต่อไปนะคะ โอนจัดส่งให้ฟรีนะเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญพร้อมตะกรุดนะคะพี่ ราคานี้คุ้มมากนะคะเหมือนได้สองอย่างไปเลยนะคะพี่ อ่า อันนี้รายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปรายการที่สามสิบนะคะรายการสุดท้ายนะคะเป็นพระสมเด็จพร้อมสร้อยคล้องเลยนะคะพี่ นะน้องขอราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆคนไหนงงกับราคาพี่เข้าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะพี่นะ นี่เลยสร้อย นี่นะคะพร้อมสร้อยไปห้อยแบบนี้เลยนะคะราคาสี่ร้อยเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อ ได้เลยนะคะหรือ รีบทักมาปิดกับน้องก็โทรสายด่วนมาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวน้อง ให้เบอร์โทรติดต่อนะคะ วันนี้มีสามสิบองค์ด้วยกันน้องก็ไล่ น้องก็ไล่ครบทุกองค์แล้วนะคะพี่นะอ่าสามารถติดต่อน้องได้ทางนี้เลยค่ะสนใจโทรศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง แอดไลน์ได้ได้ตามเบอร์โทรเลยนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะมันจะเด้งให้พี่เพิ่มเพื่อนเลยนะคะพี่ นี่เลยนะคะสนใจองค์ไหนติดต่อมาได้เลยค่ะพี่ก่อนจะทักว่าปิดกับน้องก็อย่าลืมแจ้ง อี พี แจ้งรายการองค์ที่พี่จะรับด้วยนะคะอ่าขอบคุณพี่ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ อ่าสำหรับวันนี้น้องก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ